มาดูข้อที่สองกันต่อเลยนะครับ ข้อสองเขาบอกว่าสวนสัตว์แห่งหนึ่งเนี่ยมีวาฬสีน้ำเงินจำนวนหกตัวนะครับ เขาบอกมีวาฬสีน้ำเงิน จำนวนหกตัวอ่า เฉลี่ยแล้วเนี่ยหนึ่งตัวจะมีน้ำหนักเป็น หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม นี่คือวาฬนะครับซึ่งจริงเขาเขียนถูกนะเป็นวาฬนะหลายคนนึกว่าเป็นปลาวาฬจริงวาฬไม่ใช่ปลานะครับวาฬเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมถ้าใครเรียนวิทยาศาสตร์จะรู้อยู่แล้วแหละนะครับไม่ต้องอธิบายเยอะนะคะอ่ะเขาบอกวาฬเนี่ยมีหกตัวเฉลี่ยแล้วเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยน้ำหนักเนี่ยแสนสี่หมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบกิโลกรัมโอ้โหเบ้อเร่อเลยนะครับเขาบอกว่าวาฬสีน้ำเงินในสวนสัตว์เนี่ยมีน้ำหนักรวมกันเนี่ยประมาณกี่กิโลกรัมครับ เขาต้องการน้ำหนักรวม นะครับแล้วดู choice ดิสังเกต choice ก่อนเลยนะ choice เนี่ยจะอยู่ในรูปของเลขสัญกรจำเลขสัญกรได้ไหมในบทและยกกำลังตั้งแต่ม หนึ่ง กับม สอง ใช่ไหมครับเขาเรียกเลขสัญกรก็คือตัวเลขที่เขียนในรูปของ a คูณสิบยกกำลัง n ก็คือใช้กับตัวเลขเยอะๆนะครับ a คูณสิบกำลัง n สำหรับข้อนี้น่าจะเกี่ยวพันกับพวกเลขยกกำลังนิดนึงอะนะครับแต่นอกจากเลขยกกำลังแล้วเนี่ยกว่าสายตาดูโจทย์สองบรรทัดสั้นๆเนี่ยมันน่าจะต้องเกี่ยวพันกับอีกเรื่องหนึ่งนะก็คือ สถิติครับ อ่ามันเกี่ยวสถิตินิดๆเขาบอกว่าสวนสัตว์เนี่ยมีวาฬสีน้ำเงินหกตัวอันนี้คือจำนวน โดยเฉลี่ยครับนะคำนี้แอบซ่อนอยู่นิดนึง โดยเฉลี่ย เฉลี่ยแล้วตัวหนึ่งเนี่ยจะมีน้ำหนักเท่านี้ อ่ามันก็คือค่าเฉลี่ยครับค่าเฉลี่ยน้ำหนักต่อหนึ่งตัวในทางสถิติก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตครับ มันคือ x bar เห็นไหมโดยเฉลี่ยแล้วนี่คือ x bar เฉลี่ยแล้วตัวหนึ่งเนี่ยน้ำหนักเท่านี้ ก็คือบอก x bar มาบอกค่าเฉลี่ยเลขคณิตมา หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ จำนวนหกตัวตัวนี้คือ n ฮะ คือจำนวน ถูกไหมครับสิ่งที่โจทย์ถามคือน้ำหนักรวมฮะเขาอยากได้น้ำหนักรวม อ่าก็ต้องนึกถึงสูตร x bar หรือค่าเฉลี่ยละจำสูตร x bar หรือค่าเฉลี่ยเลขคณิตได้ไหมครับ ไม่เป็นไรพี่ทวนให้เนาะ นี่จากสูตรค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยนะครับ x bar ตัวนี้จะมีค่าเท่ากับผลรวมของข้อมูล ผลรวมของข้อมูลแล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูลนั้น ผลรวมข้อมูลหารด้วยจำนวนข้อมูลหรือเขียนเป็นสัญลักษณ์แบบย่อๆสั้นๆก็คือผลรวมข้อมูลก็เขียนแทนด้วย sigma x ตัวนี้อ่านว่า sigma นะครับ sigma คือผลรวมบางคนไปอ่าน m ตะแคง <laughs> น่ารักเชียวเหมือนตัว m แล้วตะแคงข้างอย่างเงี้ยนะครับก็อ่าน sigma sigma แทน summation หรือผลรวมก็คือผลรวมของค่า x หรือผลรวมข้อมูลทั้งหมดแล้วก็หารด้วยจำนวน ที่หลายคนจะท่องมันว่า x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n เนี่ยตัวนี้นะครับสูตรนี้สำคัญนะครับ ใช้ยาวจนถึงม.ปลายเลยเดี๋ยวม.ปลายก็ต้องเจออีก x bar หรือค่าเฉลี่ยคณิตคือ sigma x ส่วน n หรือผลรวมหารด้วยจำนวน ผลรวมข้อมูลหารด้วยจำนวน โจทย์ถามน้ำหนักรวมก็คือถาม sigma x ตัวนี้แหละครับเนี่ยข้อนี้จริงๆโจทย์ถาม sigma x ฮะ ก็คือถามน้ำหนักรวมอะนะครับของ วาฬน้ำเงินทั้งหมดเลยก็คือถามตัวซิกมา จากสูตร x bar เท่ากับซิกมา x ส่วน n ถ้าน้องอยากได้ซิกมา x ก็เอา n เนี่ยคูณไขว้ไปหา x bar ก็จบละ เพราะฉะนั้นซิกมา x ของเราก็คือ n แล้วก็คูณด้วย x bar แค่นี้เองครับ ก็คือเอาจำนวนเนี่ยคูณกับค่าเฉลี่ย จำนวนในนี้ก็คือหก ค่าเฉลี่ยก็คือเนี่ยแสนสี่หมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบเนี่ยจับคูณกัน เห็นไหมครับอ่ะพี่คูณให้ดูแบบละเอียดยิบเลยนะ ตั้งคูณให้ด้วยเนี่ยหนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน สองร้อยห้าสิบนี่ แล้วก็คูณด้วยหกครับ เนี่ยเราตั้งคูณกันจะๆเลยนะครับ หนึ่งสี่สองสองห้าศูนย์เนี่ยคูณกับหกเลยอ้าวพร้อมแล้วหกคูณศูนย์ได้ศูนย์ หกห้าสามสิบครับใส่ศูนย์ทดไปสาม หกสองสิบสอง สิบสองทดสามก็เป็นสิบห้า ก็ใส่ห้าทดหนึ่ง หกคูณสองต่อเป็นสิบสองทดอีกหนึ่งก็เป็นสิบสามก็ใส่สามทดหนึ่ง หกสี่ยี่สิบสี่ทดอีกหนึ่งก็เป็นยี่สิบห้า ก็ใส่ห้าทดสอง หกหนึ่งหกทดอีกสองก็กลายเป็นแปด ได้ละสรุปแล้วเนี่ยซิกมา x หรือผลรวมเนี่ยของน้ำหนักรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับไอ้น้ำหนักรวมหรือผลรวมน้ำหนักเนี่ยก็คือ แปดแสนห้าหมื่นสามพันห้าร้อย กิโลกรัม จริงไม่ได้ แปดแสน กว่ากิโลกรัมแต่ choice เนี่ยนะครับเขายังให้น้องจัดเนี่ยไอ้แปดแสนกว่าให้เป็นเลขสัญญากรด้วยเลขยกกำลังต่ออีกชั้นหนึ่ง แล้วก็เอาตัวนี้ไปจัดเป็นเลขยกกำลังต่ออีกชั้นหนึ่งแต่แค่น้องคูณเสร็จแล้วนะแล้วน้องชำเลืองดู choice นะ เราก็จะสามารถตัด choice ได้ละ อ่าตัดไปได้สอง choice ถูกไหมเราได้ แปดแสนห้าหมื่น กว่าเวลาเราจัดเป็นเลขสัญญากรเนี่ยมันก็น่าจะไปตอบข้อหนึ่งหรือไม่ก็สองถูกป่ะ มันไม่มีทางเป็น เก้าจุดเก้าห้า อยู่แล้วจริงไหมเพราะมันตัดได้สอง choice แล้วก็คือตัด choice สามกับสี่ทิ้งก่อนได้แล้วเนี่ย เนี่ยตัด choice เนี่ยทิ้งก่อนได้ละเป็นไปไม่ได้ละ ก็ต้องไปถอยจุดทศนิยมอะว่าตรงกับหนึ่งหรือสองแค่นั้นเองนะครับที่วิธีการเปลี่ยนเลข แปดแสนห้าหมื่น กว่าเนี่ยให้เป็นเลขสัญญากรเนี่ยนะครับมันก็มีเทคนิคที่พี่ใช้ตั้งแต่สมัยประถมแล้วนะครับไม่รู้ว่าใครเคยใช้เหมือนพี่ไม่รู้นะวิธีการเปลี่ยนเลขหลักหลายๆแสนเนี่ยให้กลายเป็นเลขสัญญากรเนี่ยพี่จะใช้เทคนิคการกระดึบจุด ถ้าใครเคยเรียนกับพี่ในคอร์สไปพี่เคยสอนไปแล้วใช้เทคนิคการกระดึบจุดก็คือไอ้แปดแสนห้าหมื่นกว่าเนี่ยมันก็คือ แปดแสนห้าหมื่นสามพันห้าร้อยจุดศูนย์ กิโล เนี่ยจุดศูนย์กิโลถูกไหมครับก็คือ แปดแสนห้าหมื่น กว่าจุดศูนย์นะครับนี่คือจุดเดิมของมันแต่เราจะขยับให้มันเป็น แปดจุดห้าสาม แสดงว่าเป้าหมายคือเราจะขยับไปอยู่ตรงนี้ เห็นจุดตรงนี้ไหมนี่นี่แดงๆเนี่ยนะนี่คือเป้าหมายเรานี่คือจุดเริ่มนี่คือจุดสุดท้าย final น่ะจุด start กับ stop ก็ได้เรียกง่ายๆ start กับ stop จาก start ไป stop ตรงนี้นะครับดูซิว่าเราต้องกระดึบไปทีละช่องเนี่ยกี่ครั้ง อ่าแค่นั้นเองแล้วเดี๋ยวมันจะได้เป้าหมายเราละมันจะกลายเป็น แปดจุดห้าสาม ห้า ศูนย์ คูณสิบยกกำลังเท่าไหร่เนี่ยแล้วก็กระดึบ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 ไปแล้วก็นับนับจำจำนวนครั้งเลย อ่าเริ่มนะครับ กระดึบไปหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้ง ถ้าเรากระดึบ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 เงี้ยห้าครั้งตรงนี้จะเป็นสิบยกกำลังห้า ง่ายๆถ้าเรากระดึบเจ็ดครั้งก็เป็นสิบกำลังเจ็ดถ้ากระดึบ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 เงี้ยสิบครั้งก็เป็นสิบกำลังสิบ นี่คือวิธีการคิดเลขในใจแบบง่ายๆเลยเนี่ยนะครับคำตอบก็กลายเป็น แปดจุดห้าสามห้า คูณสิบยกกำลังห้าครับไปดู choice เป๊ะเลยก็ตรงกับ choice ข้อที่หนึ่งนั่นเอง เห็นไหมฮะข้อนี้ก็ไม่ยาวมากนะครับและแนวเลขสัญญากรเนี่ย onet ออกแทบจะทุกปีเหมือนกันนะครับเป็นเป็นข้อสอบแนวบังคับอะจะออกปีละข้อเกือบตลอดเลยสำหรับเลขสัญญากรนะครับก็เก็บไว้ดูได้สำหรับข้อนี้นะครับจดไว้ดูได้เลยนะครับ